จบจบจบแยกย้ายกันไปทำมาหากินนะครับ ชาวเผือกทั้งหลายนะ หลังจากที่ติดตามห้องเรียนโหนกระแสมาเป็นระยะเวลา สาม วันติดต่อกันนะ ยังไม่นับรวมก่อนหน้าที่จะมีการออกรายการโหนกระแสนะครับ เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์เลยนะฮะ ติดตามกันมาโอ้ยหลายวันมากๆเลยนะครับ ในกรณีของเคสลำไยไหทองคำนะครับ นายห้างประจักษ์ชัย น้องบอส น้องโมนะครับ แล้วก็มีตัวละครอีกเยอะแยะเลยนะฮะ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ย ในรายการโหนกระแสนะครับ นายห้างประจักษ์ชัยนะครับ ก็พูดชัดเจนนะครับว่ายอมอโหสิให้กับทางน้องโมนะครับ น้องโมเองนะครับ ก็เอานะครับเป็นพานดอกไม้นะครับ มากราบขอขมานะครับ เมื่อปรับความเข้าใจกันแล้วก็ยอมอโหสินะฮะเลิกแล้วต่อกันนะครับร้อยล้านเนี่ยนะครับ ไม่ฟ้องแล้วนะฮะ ผมก็ลุ้นนะครับ วันนี้ว่าเอ๊ะเมื่อวานร้อยล้านวันก่อนยี่สิบล้าน วันนี้จะเป็นห้าร้อยล้านเป็นพันล้านหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเย็นลงนะครับเออวันนี้นะครับนายห้างก็บอกว่าอันไหนที่มันผ่านไปแล้วนะครับ ก็ขอให้มันผ่านไปเพราะว่าชื่อเสียงเนี่ยนะครับ ไปกอบกู้มาเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับ ก็ยอมที่จะกลืนเลือดกลืนเนื้อนะครับ เพื่อให้เหตุการณ์คราวนี้เนี่ยผ่านไปนะครับ ผมว่าแกเนี่ยน่าจะกลับไปแล้วก็พยายามทบทวนในส่วนของหลายๆอย่างนะครับ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยกระแสสังคมเนี่ยเริ่มที่จะตีกลับแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่ามันมีกองเชียร์อย่างเดียวนะ เวลาข่าวมันออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ผู้ใช้โซเชียลมีเดียชั้นเลวนะครับ ที่มันไม่ได้ใช้สมองคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นตรรกะนะครับ มันก็จะพิมพ์เอามันนะครับ มันก็จะเชียร์เย้ยวเย้ยวเย้ยวนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลามันผ่านไปสักระยะนะฮะกระแสสังคมเนี่ยนะครับ คนเริ่มตกผลึกนะครับ คนที่มีเหตุมีผลนะครับ เริ่มจะคิดเป็นเหตุเป็นผล แต่คนเหล่านี้จะไม่ได้ใช้พิมพ์โซเชียลเอามันนะครับคุณผู้ชมครับ พอคนเหล่านี้เนี่ยเริ่มออกมาเนี่ยนะครับ บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมาลงกับทางฝ่ายหญิงมาลงกับทางน้องโมบอกจะเรียกยี่สิบล้านเรียกร้อยล้านเนี่ยนะครับ ทั้งที่บางทีเนี่ยจุดเริ่มต้นมันก็คือการนอกใจหรือเปล่า แล้วเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอกันเอาไว้ เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยนะครับ คือฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะครับ มันเลวนะฮะนะมันนอกใจทางแฟนนะครับ ที่อยู่กินกันมาหลายปีนะครับ แล้วก็แล้วก็แม่งไปถ่ายคลิปอีกอะครับ ถ่ายถ่ายภาพลับนะฮะ อันนี้คือแม่งโคตรมหาเลวเลยนะครับ จริงๆในห้างเนี่ยควรจะต้องไปเอาผิดนะ คนที่ถ่ายคลิปคนที่แอบไปมีความสัมพันธ์กับน้องลำไยนะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับ ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ อันนี้พอกระแสสังคมของคนที่คิดอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ ตีกลับแล้วก็เริ่มทนไม่ไหวกับพฤติกรรมบางอย่างนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็ออกมาปกป้องทางน้อง